เยาวชน ผู้ปกครองนักเรียนมีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง ข้อสองเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนเยาวชนผู้ปกครองนักเรียน ได้ใช้เวลาว่างในการออกกำลังกายและเล่นกีฬาและห่างไกลจากยาเสพติด ข้อสามเพื่อเสริมสร้าง ให้เกิดความสามัคคีในหมู่ ของนักกีฬาทั้งหกหมู่บ้าน วิธีดำเนินการ การแข่งขัน แบ่งนักเรียนเยาวชนผู้ปกครองนักเรียนออกเป็นสี่กลุ่มสี สีแดงประกอบไปด้วย นักเรียนเยาวชนผู้ปกครองนักเรียน หมู่ที่หนึ่ง สีขาวประกอบด้วย นักเรียนเยาวชนผู้ปกครองนักเรียนหมู่ที่สองหมู่ที่สิบเก้า สีเขียวประกอบไปด้วยนักเรียนเยาวชนผู้ปกครองนักเรียนหมู่ที่สิบและหมู่ที่ยี่สิบ สีฟ้าประกอบไปด้วยนักเรียนเยาวชนผู้ปกครองนักเรียนหมู่ที่สิบห้า ประเภทของการแข่งขันประกอบไปด้วยกีฬาฟุตบอล ชาย และฟุตบอลหญิงทั้งเยาวชนนักเรียนและผู้ปกครองนักเรียน ประเภทต่อมาคือกีฬาพื้นเมืองเป็นกีฬาของ พี่น้องประชาชน ของผู้ปกครองนักเรียน และกรีฑา งบประมาณที่ได้ รับจากการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ได้รับการจัดสรรจากเทศบาลตำบลโนนทองจำนวน ห้าหมื่น บาท คณะครูนักเรียน โรงเรียนบ้านโนนทองจำนวน หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ผลที่คาดว่าจะได้รับ นักเรียนเยาวชนและผู้ปกครองนักเรียนมีทักษะพื้นฐานการศึกษาและทักษะพื้นฐานในเรื่องของการกีฬาสูงขึ้น นักเรียนเยาวชนผู้ปกครองมีสุขภาพกาย และจิตใจที่สมบูรณ์ขึ้น นักเรียนเยาวชนผู้ปกครองนักเรียนมีสปิริตของนักกีฬารู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย ส่วนภาคกลางคืนเป็นการพบปะสังสรรค์ เลี้ยงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ มีกิจกรรมโฮมแรงของนักกีฬามอบรางวัลให้กับนักกีฬา ของผู้ปกครองทั้งหกหมู่บ้าน และเพื่อเป็นการเฉลิมฉลอง ในโอกาส ส่งท้ายปีเก่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ต้อนรับปีใหม่ปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบหก บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้ว กับผมขอกราบเรียนเชิญท่านประธานได้กล่าวให้โอวาทและทำพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาประเพณีนักเรียนเยาวชน ผู้ปกครองนักเรียนครั้งที่สามประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นลำดับต่อไป ขอกราบเรียนเชิญครับ